สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกาวันที่ 18 ถึง 30 พฤศจิกาเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีธนู ราศีธนูเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคมธาตุไฟกลางธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิด มาเรามาดูความรักของราศีธนูกันนะคะ ตอนนี้คุณธนูเป็นอย่างไรบ้างไพ่โดยรวมนะไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็สลับกันได้ด้วยนะคะ คุณธนูเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะ The Fool Eight of Wands 7 เหรียญ The Moon และ 6 ถ้วย เรื่องราวของ คนรักของคุณธนูเป็นอย่างไรบ้าง คนรักของคุณธนู Knight of Cup Queen of Cup 2 ไม้ The World 10 ถ้วย อดีตที่ผ่านมาของคุณและคนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างอดีตที่ผ่านมา Queen of Swords 10 ไม้ The Hierophant 4 เหรียญ และ 3 ไม้ เรื่องราวของคุณและคนรักของคุณนะคะคุณธนูช่วงนี้อาจจะมี plan ที่จะไปเที่ยว มี plan ที่จะไปเที่ยวที่จะไปทำอะไรนะคะในเรื่องราวของความสนุกสนานนะคะเรื่องราวของการไปเที่ยวมี plan อาจจะอยากไปไหนสักที่ก็ได้นะคะอาจจะเฝ้าดูเฝ้ามองหรือดูแผน ในเรื่องราวของแผนการเที่ยวก็ได้นะช่วงนี้นะคะ มีเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในมุมของตัวเองอาจได้ทำธุรกิจกิจการการงานหรือได้ทำงานใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในมุมของ ตัวของคุณธนูนะคะอาจจะมีการเฝ้าดูเฝ้ามองผลประโยชน์หรือผลลัพธ์จากการทำงานทำเงินที่จะเป็นผลกำไรในช่วงนี้ก็ได้นะคะตัวของคุณธนูเองรู้สึกความรักที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาก็ยังเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวความรักเหล่านั้นอยู่เสมอรอให้เรื่องราวความรักเก่ากลับมา รอให้มีการได้ทักได้พูดได้คุยหรือได้วนกลับมาในความรักนั้นอีกครั้ง นั่นคือเรื่องราวของคุณธนูคนรัก ของคุณธนูก็เป็นอารมณ์ของความคิดเฝ้ามองคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในเรื่องราวความรักคิดถึงคนรักอาจจะมีความรักที่อยู่ไกลกันความรักระหว่างประเทศข้ามฟ้าข้ามทะเลนะคะในเรื่องราวของความรักการต่างประเทศก็ได้นะอยู่ไกลกันคิดถึงกันไปหากันไม่ได้ก็มีหรือต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างประเทศด้วยกันก็ได้เป็นความรักที่อยู่แดนไกลนะคะบางคนก็อาจจะไม่ถึงต่างประเทศนะคะอยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันนะคะเป็นเรื่องราวความรักที่อยู่ไกลกันข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฝั่งก็ได้นะ เรื่องราวของคุณคนรักของคุณธนูนะคะมีการคิดถึง อาจจะมีการส่องโซเชียลเฝ้าดูเฝ้ามองคิดถึงเรื่องราวของความรักนะคะคิดถึงคนรักส่องนู่นส่องนี่ส่องนั่นบางคนก็ส่องไม่เห็นหรอกค่ะขอบล็อกแต่ก็ยังพยายามที่จะส่องและ เฝ้าดูนะคะอาจจะเปลี่ยนรหัสอย่างอื่นแล้วมาส่องก็ได้นะจ๊ะอันนี้เรื่องราวของการส่องนะคะคนรักของคุณธนูส่องคุณธนูอยู่นะยังรู้สึกดีและยังคิดถึงอยู่ยังเห็นเราคือครอบครัวอยู่นะคะมีเรื่องราวอดีตที่ผ่านมามีเรื่องราวของการตั้งแง่ตั้งงอนตั้งดาบใส่กันนะคะยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนที่แข็งด้วยกันทั้งคู่นะคะต่างฝ่ายต่างแข็งต่างฝ่ายต่างเก่งแต่ก็ยังรักกันอยู่ในใจด้วยกันทั้งคู่นะคะมีการจับปลาสองมือหรือเรื่องราวความรักสามเศร้าเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณมีเรื่องราวของการที่เราสองคนอาจจะเป็นเรื่องราวของ การทำผิดศีลธรรมก็ได้หรือ มีเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ต่างกันศีลต่างกันก็ได้ในเรื่องราวของ การแตกต่างตั้งแต่เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมความคิดอายุมีเรื่องราวของการแตกต่างกันในเรื่องราวต่างๆพวกนี้นะคะอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกมันหนักมันเหนื่อยนะคะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในเรื่องราวตรงนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน อาจารย์ขอจิบน้ำไปด้วยนะคะ ทีนี้ ในเรื่องราวของคุณธนูถ้าคุณธนูพูดได้บอกได้นะ คุณธนูจะบอกคนรักว่าอะไร ขอดูหน่อยนะพูดได้บอกได้ จะบอกคนรักว่าอย่างไร The Sun 2เหรียญ Page of Swords 7ถ้วยแล้วก็2ถ้วยฉันรักเธอเธอรักฉันนั่นแน่นะ ธนูบอกได้พูดได้จะบอกว่า ฉันอยากให้เธอกลับมา ฉันอยากให้เราสองคนกลับมาเป็นเรื่องราวความรักด้วยกันอีกครั้งฉันก็รู้ว่าเธอรักฉันแล้วฉันก็รักเธอเช่นกันแต่ด้วยความที่มันมีเรื่องราวของตัวเลือกทางเลือกจึงทำให้ความรักของเรามันเป็นประเด็น ขณะที่เราสองคนอยู่ด้วยกันมันมีความสุขดีฉันอยากให้ความรักนั้นกลับมาความสุขนั้นกลับมาอีกครั้งอยากให้ความสุขของเรากลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งด้วยอารมณ์ของเอาแต่ใจในอารมณ์ของเธอหรือฉันอยากจะให้ประเด็นตรงนั้นมัน หายออกไปมันคลายออกไปอยากให้มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นี่คือความหมายของคุณธนูถ้าพูดได้บอกได้อยากบอกคุณรักเนาะว่ายังอยากกลับมาเป็นความรักกันอีกครั้งเพราะเราสองคนรู้แก่ใจว่าเรารักกัน อยากที่จะกลับมาแต่อารมณ์ของความดุเดือด เลือดพล่านในอารมณ์เหล่านั้นที่เคยเป็นมาประเด็นนั้นอะก็อยากจะให้มันลบเลือนหายไปอยากจะให้กลับมาเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะความสุขที่เราเคยมีต่อกันไอ้เรื่องราวที่มันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาอยากจะให้มันจบอยากให้มันหายไปไม่อยากให้มีเรื่องราวเหล่านั้นอยากให้มีแค่เราสองคนนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทีนี้ขอดูหน่อยนะว่าคุณธนู ถ้าคนรักของคุณธนูนะคนรักของคุณธนูพูดได้บอกได้จะบอกว่า อัศวินเหรียญ Temperance 5ถ้วย 4ดาบ Justice ถ้าคนรักคุณธนูพูดได้บอกได้จะบอกว่า ขอจิบกาแฟก่อน เขาจะบอกว่าการที่ เรื่องราวมันเกิดขึ้น แล้วมีการเปลี่ยนแปลงไประหว่างเธอกับฉัน แม้กระทั่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือการงานนะ มีผลทำให้ฉันรู้สึกเสียใจมากกับปัญหาที่เป็นฉันรู้สึกทำไม่ดีกับเธอฉันมีความไม่ยุติธรรมให้กับเธอฉันทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายกับเธอ ฉันก็อยากจะขอโทษในเรื่องราวที่ผิดพลาดในเรื่องราวที่เป็นประเด็น ฉันก็ยังอยากที่จะกลับไปเป็นความรักกับเธอแต่เรื่องราวมันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างฉันไม่รู้ว่าการกลับไปของฉันความรักของเรามันจะเป็นแบบไหนมันจะยังอยู่หรือ การที่ เราได้ห่างกันออกมาแล้วเนี่ยมันมีความเสียใจเนาะแยกออกมาอยู่มุมใครมุมมันเนี่ย safe zone ใคร safe zone มันแล้วเนี่ยมันมีความเสียใจเรื่องราวความเจ็บปวดในใจมันยังคงเหลือไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะแก้ไขหรือมันจะลบเลือนหายไปได้หรือไม่นะคะในเรื่องราวตรงนั้นนี้คนรักของคุณธนูฝากบอกพูดได้จะบอกว่าไม่รู้ว่าความเจ็บปวดที่เคยมีจะทำให้ความรักของเรา กลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่เนาะ ทีนี้ ขอดูหน่อยนะคะอนาคตของคุณทั้งคู่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอย่างไร Page of Pentacles Eight of Cups Knight of Wands 6ไม้ และ7ดาบเรื่องราวของคุณความรักยังอยู่นะคะ อยากที่จะ พยายามทำดีให้กันและกันอยู่ ยังอยากที่จะเริ่มต้น ความรักกันอีกครั้งอยู่เราสองคนยังรักกันเราเจอกันแล้วเราได้เจอกันนี่คือความรักที่จริงของเราสองคนแล้วแต่ ด้วยความที่ว่ามันยังมีการทำอะไรแอบซ่อนแอบแฝงแอบลับหลังอยู่มันยังไม่เคลียร์ตรงนั้นถึงแม้การกลับมามันก็ยังจะไม่ชัดเจนเพราะว่ามันยังมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ตรงนั้นฉะนั้น ถ้าจะกลับมาอีกครั้งต้องเคลียร์ไอ้เรื่องราวตรงนั้นก่อนนะคะถึงจะกลับมาได้คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะกลับมาได้อีกครั้งแต่ต้องเคลียร์เรื่องราวของการแอบซ่อนแอบแฝงตรงนั้นก่อนเท่านั้นเอง อันนี้คือเรื่องราวของคุณธนูนะคะในช่วงจังหวะ 18-30 พฤศจิกาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเป็นประมาณนี้อันนี้ไพ่โดยรวมแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์ได้นะใครต้องการให้คนรักกลับมานะคะทักมาหาอาจารย์แอดไลน์มาถามเรื่องราวต่างๆได้ว่าจะทำวิธีไหน ที่อยากให้คนรักกลับมานะคะถ้าไม่รู้จะพูดยังไงง้อยังไงด้วยอีโก้ของแต่ละคนเนาะอยากให้คนรักกลับมาแต่ไม่กล้าง้อหรือไม่กล้าพูดหรือมีเรื่องราวของการทุกอย่างง้อแล้วทำทุกอย่างแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อที่เขาจะให้เขากลับมาก็ทักมาหาอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์มีวิธีช่วยแต่ทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก่อนเนาะอาจารย์จะได้รู้พื้นฐานดวงของแต่ละคู่ว่าเหมาะสมที่จะดึงกลับมาให้ไหมนะคะอาจารย์ก็จะบอกอีกทีว่าได้ไม่ได้แล้วก็ อาจารย์เปิดดูดวงส่วนตัว ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17ถึง 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นช่วงโปรโมชั่นกลางวันนะคะค่ะก็คือค่าครูน่ะ299 บาทส่วนคิวดึกตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 21 นาฬิกานะคะค่าครู599ค่าครู อาจารย์เป็นอะไรเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงลิ้นรัวอาจารย์กินกาแฟแล้วอาจารย์เมากาแฟเหรอเนี่ย ค่าครูกลางคืนนะคะ599ค่าครูปกติค่ะนะคะแล้วก็ add ไลน์มาหาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ 088453 4531019 เอ๊ะวันนี้อาจารย์เป็นอะไรทำไมอาจารย์แปลกๆนะคะเบอร์โทรไลน์ 0884531019 นะคะ add ไลน์มาหาอาจารย์ได้และก็เช็ครายละเอียดเรื่องราวของการดูดวงหรือเรื่องราวของการดึงรักนะคะดึงความรักกลับมาสามารถ add ไลน์มาถามเรื่องราวต่างๆได้กับอาจารย์นะ แล้วก็อาจารย์เปิดดูดวงทุกวันค่ะยกเว้นวันพระนะดูทุกวันยกเว้นวันพระถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหาอาจารย์ได้นะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆจากใจสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ